งามแฮงเว้ยกำลังเติมสีพุ่นไอ้อู้ยทั้งใต้แฮงคักวะนี่อ่ากำลังตกเกล็ด
โอเค
อืม โอ้อ้ายขึ้นอยู่เด้โอ้ยเย็นไป อืมสระผมครับ
สระผมเหมือนเดิม
เต็มมีแห้งนะครับตึกบายหัว
แห้งไว้
อืมมีแห้ง เป็นไงได้บายหัวผู้ชายโดนๆได้บาย
รู้สึกกระชุ่มกระชวย
กระซุ่มกระซวย ต้องไกลมากระซุ่มกระซวย
เคยบายหัวไผมวนสมีมาก่อน
ไม่เคยไปหัวไปนวลมวนสำนีมาก่อนว่าซั่น
อีนี่
เอ อเอา
กลับไปล้างถ้วยเขาไหมนะ
เอ้ยบ่ล้างบ่ล้างบ่ล้างซื้อถ้วยโฟมมาให้
ใจ
เออ ไปไปนี่เดินทางกันต่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันสวย ห้ามรถ หนักไต ไต ไตปีนเด็ดขาดบ่ ประมาณนั้นมั้งครับแบบว่าห้ามรถหนักนะครับรถหนักเพราะว่าขัวมันก็เป็นขัวที่แบบว่าขัวไม้นะครับที่สร้างมาโดนแล้วก็ จะมีการชุดชำรุดเสียหายครับ เสานี่น่าจะสูงแห้งครับผมเบิ่งล่ะ เพราะว่าห้วยตัวนี้สูงแห้งนะครับ อ๋อมีคนอีก มีคนมา เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งโป๊กกระดอกกระเดี่ย ไม้เป็นต้นเลยครับบ่ได้ต่อเลยเฮ็ดเสาตัวนี้นะผมบ่สามารถที่จะส่องให้เบิ่งได้ครับ ต้องเอียงๆหน่อยนึง อึ๊บ คนดังว่าซั่น เพิ่นมาตกปลาตึกเบ็ด สำหรับคลิปนี้ครับ ผมออกมาจาก ผมก็ออกมาจากบ้านซ่องครับคลิปก่อนหน้านี้ครับคลิปเดี๋ยวผมก็ว่าจะเดินทางเข้าป่าน้ำครับ สิไปเล่นกับน้องไก่ครับน้องไก่ก็ถึงเป็นน้องที่น่ารักอีกคนนึงครับบ่ได้พ้อเพิ่นโดนแล้วก็ประมาณสักเกือบปีครับประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนได้ประมาณนั้นนะครับเจ็ดแปดเดือนได้เกือบปีที่บ่ได้พ้อเพิ่นครับก็ แล้วผมก็จะไปถ่ายทอดความน่ารักให้เพิ่น ความน่ารักของเพิ่นให้ทุกคนได้เบิ่งกันพร้อมครับบ่ได้พ้อกันโดนได้ไปถามไถ่ครับสารทุกข์สุขดิบสุขดิบกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือสิไปเพิ่น สระหัวให้ครับเพิ่นเปิดร้านเสริมสวยอยู่อ่าป่าน้ำครับยืดผมสระผม จังซี่นะครับ แล้วก็คือน้องนี่จะเป็นคนที่น่ารักนะครับน่ารักเว้าม่วนแล้วก็จะเป็นคนที่แบบมักในรอยสักนะครับมักในรอยสักก็คือน้องจะสักลายนะครับแบบงามเลยสักลายเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ แบบน่ารักครับ น้องไก่ครับสาวลาวบ้านป่าน้ำเมืองมหาไชแขวงคำม่วนสปปลาวครับ ขึ้นภูครับ คลิปก่อนหน้านี้พระอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งกันได้ครับบ้านซ่องครับบ้านชนบทอีกหมู่บ้านหนึ่งที่โอ้แบบผมก็ว่างามเลยครับผมว่างามเลยครับบ่มามาหน้าหน้าฝนนี่เข้าบ่ได้ครับเป็นหมู่บ้านที่น้ำท่วมในฤดูฝนบ่สามารถที่จะเข้าไปได้ครับ จักงามบ่งามก็เบิ่งเอาล่ะครับซ้ำนี่แหละครับเป็นภูผาที่สิก่อนเข้าหมู่บ้านครับแต่ตอนนี้กับผมก็เดินทางออกจากหมู่บ้านครับ ซึ่งจะเข้าป่าน้ำอย่างที่บอกกันแล้วครับ คอยลงนะครับ บ่คอยบ่ได้ เส้นทางค่อนข้างที่จะมีหลุมมีบ่อครับก็ได้เฮ็ดใหม่นะครับแต่ว่าก็เกิดการน้ำเซาะครับในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา
โอ้ย หวนหวนฝ่าห้องละน้องหวนหวนอันดังสีนวลนวลเอ้ย บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอนองตั้งแต่สองละเฮาเอาจับเสิงเพพร้อมกันไหแบฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ยตอนเจ้าก้มแม่นนาไห ก็ยังว่าว่าบ่ลืมนั่นเด้ บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเอา อันนำกันนำนี่นำสวรรค์เมืองแม่นคนเอ้ยขันว่าขันนอมาความก็ยังเพียนว่าแมวนั่นเด้ เศร้าเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้าขันตายดับเจ้ากะเออขันตายไหวเจ้ากะเออบาดมาถึงนอสู่มือเป็นสังเจ้าเล่าลืมนั่นเด้ โอ้ย นี่แล้ว บุญเอ้ยตาดำมนมนเอ้ย
มาฮอดทางแยกครับ
บุญเอ้ยบาดว่านกโนเข้าไข่ก็ยังเอาแก้มใกล้คอน
เลี้ยวขวาเข้าไปท่าแขก ไปนี่มหาไซท่าแขกครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย จะไป ป่าน้ำครับจุดสุมป่าน้ำซึ่งผมจะพาทุกๆคนไปจุดสุมป่าน้ำครับไป หาน้องไก่ครับบ่ได้พ้อกันดนครับเดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปติดตามชมกันครับไปถามคงถามข่าวกันครับไปสระหัวไปสระผมแล้วก็ ไปให้น้องบายหัวครับที่สำคัญ จุดสุมป่าน้ำนี่ก็เป็นอีกหม่องหนึงนะครับที่หลายๆคนอุ้ยอันนี้หยังวะอืมสารไม้ไผ่คือหยังนี่ล่ะเป็นจุดสุมที่หลายๆคนหลายๆหมู่บ้านนะครับที่มาซื้อเครื่องซื้อของคนบางคนคือจังอ่าคลิปก่อนหน้านี้ครับผมไปบ้านมันก็เขาก็มาซื้อเครื่องซื้อของอยู่นี่แหละครับเขาบ่เข้าเมืองมหาไชครับเพราะมันไกลราคาก็เท่าๆกันแพงกว่ากันพันสองพันครับพันสองพันกีบอันนี้ก็เป็นศาลาที่คนน่าจะไปยังเมืองต่างๆก็ได้รับการพัฒนามากขึ้นครับมากขึ้นหลายเลยเนาะแต่ละคนแต่ละอีแต่ละนาง <laughs> นอนอีกละสะหัวให้แน่เฮ็ดน้ำงามไว้เฮ็ดน้ำงามไว้ <laughs> มาสองมาสระผมครับบัดนี้บ่ได้มาดนป๊าดหลังงามแล้วเว้ยเฮ้ยมีสีมีสันแล้ว <laughs> เป็นสบายดีเฮ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักกว่าเก่าเด้นี่เห็นบ่
แล้วจะบอก
ขนาดเฮ็ดอึยืออะยะมาเด้นี่
ไม่ได้แต่งหน้าล่าสุด
เด้ออย่าสวนหากระตื่นนอน
เออ
ไปไสกันมาคือหากระตื่นนอน
นอน
นอนซื่อๆนี่บ่ได้มีเวียกนี่
มื้อนี้สิไปสมโภชพระอยู่เสมทอง
บ่เอ้าสมโพธิมื้อใด
ตอนแรก
เอ
โอ้ยยังไงเขาก็ดราม่า
้ย บ่มีดอกดาวโมงงามมางามแฮงเว้ยกำลังเติมสีพุ่นเด้อู้ยทางใต้แฮงคักว่ะนี่อ้ากำลังตกเกล็ด
โอเค
อืมโอ้อ้ายคิดอยู่เด้อ้ายถือยาหลอดนั้นมันจังสิไข้เนาะ
ไม่ใช่บ่
อายาทานะ
มีบ่ล่ะ
มีอยู่เรือนอ้ายทาบ่เบิด
เอาไว้
อ้ายก็อ้ายก็ทาหลังอ้ายคือกันมันมันเหลือบักหลายหนึ่งมันเป็นยาทาแผลแหละอืมเดี๋ยวถ้าเกิดเทื่อหน้าเดี๋ยวเอามาให้น่าจะก่อนปีใหม่อยู่มั้งอืมสีแบบงามเลยสีฟ้าสีกำลังตกเกล็ดแหม
นั่นล่ะ
ดนแล้วบ่นี่อาทิตย์หนึ่ง
นะครับห้ามื้อ
ห้ามื้อครับน้องไก่ครับน่ารักเลยครับน้องเป็นคนนิสัยดีเลยครับแต่ว่าโหดร้ายนิดนึง
วันละไม่รู้เป็นไง
เอ้าจ๊ะเอเป็นสาวเลย
สบายดีแล้วไหม
อืมสบายดีโอ้ยเย็นค่ะอืมสระผมครับ
สระผมเหมือนเดิม
สามารถรีดได้บ่วะ
รีบวะ
อ่ะรีดแบบว่า
เฮ้ยนะ
บ่ต้องรีดแห้งอะนะรีดน้อยนึงบ่ต้องแบบว่าหลาย
รีดได้อยู่แต่มันยากเลย
มันสั่นบ่
สั่นแห้ง
เครื่องรีดมันใหญ่บ่
ว่ารีดเท่าต้องรีดแต่ตัวใหญ่
อืมโอ้เยี่ยมเยี่ยมแม่นเสื้อเปียกแล้ววะ
เอาเอาดีๆเว้นเจ้านั้นฟ้าเลย
จังหวะส่งคือบ่แม่นบ่เอออ่าโอเค
พอใส่ผ้าให้กันละเออใส่ผ้า
แห้งเด้อ
ซาเป่าบ่เร็วซาลิโต
ซาเป่า เป่าเข้าบ้านก็ได้
อืม ขอจะเป็นยังวันไหน
ไปเข้าแต่เมื่อวานนี้ขาเข้ารู้จัก
หืม
ขอจะเป็นยัง
จักมันเดียว
ถึกแดดหลายบ่
จะ มีแห้งมันนวดกันเนาะ
อืม มันเอาใจลูกค้า
อืม
ถ้าไหนบนว่าเขาก็ไปกับเขานะ
อืม บ่มีแห้งหรอกสระปึ๊บแล้วมันก็บ่คักปานใด
อืมแบบนี้ สะ สะละลาบริเวณมาอย่างนี้
อืม บ่คัก นวดมันแล้วมีแห้งเด้อ พออยากนวดอยู่เบิดมื้อพู้นล่ะ
อืม ไม่ได้
ถ่ายคลิปก่อน พออยากให้บายอยู่เบิดมื้อ อืม มาเลยครับอีกเทื่อหนึ่งครับจุดสุมปลาน้ำเมืองอ่ามหาไชครับ ทุกมีทุกมื้อนี้ก็พัฒนาครับจากทางแดงเป็นทางยางแล้ว
โอ้เวียนดี
สะดวกสบายขึ้น อีกระดับหนึ่งครับ
พัฒนาไหวมาน้ำ
หือ
พัฒนาไหววะ
โอ้ยถ่ายเบิ่งบ่ทันเว้ย เป็นยกถังน้ำบักใหญ่เลยครับถ่ายเบิ่งบ่ทันเมื่อกี้
ฉันปกป้องเธอได้
<laughs> ฉันปกป้องเธอได้ว่าซั่นบ่ต้องยากครับผู้ใดเป็นแฟนเพิ่น
เขาเป็นนักมวยมาก่อนนะ
ซ้อมเช้าซ้อมแลงครับ <laughs>
รีดมาเลยบริ รีด หล่อฮะ
รีดนะ หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
รีดแถวยาวๆเลยนะ
อ่า รีดแบบว่าบ่ต้องรีดให้มันตายนะรีดเพราะมันฟูๆส่ำนี้นะให้มันยืดๆหน่อยหนึ่งนะ
ไม่ยังพูดกับพ่อไป
บ่ ว่ามันเรียบลงหน่อยหนึ่งอะนะ
ก็หัวตัดผม
หือ
ก็หัวตัด
ฮะตัดแล้วเด้
เอาหรอ
อืมตัดได้สิบห้ามื้อแล้ว
มันยาวแล้ว
เออ เริ่มมีแห้งนะครับตึกบายหัว
ไม่เห็นอยู่ไหม
อืมมีแห้งเป็นไงได้บายหัวผู้ชายโดนๆได้บาย
รู้สึกกระชุ่มกระชวย
กระซุ่มกระซวย <laughs> ต้องไกลมากระซุ่มกระซวย
เคยบายหัวไผมวนสมีมาก่อน
<laughs> บ่เคยไปหัวไปหนัวมวนส่ำนี้มาก่อนว่าซั่น มาเด้อครับบัดบัดหาเพิ่นติดใจ หาเพิ่นอยากบายดู๋ๆ <laughs> อ้าวมาหาลูกมีลูกค้ามาแล้วบ่ติดใจอยากบายดู๋ๆเด้ซั้นเนาะ เฮ็ดหยังอะสิรีดบ่ เออ นับ
นี่ไปทางหน้า
บ่ต้องแบ่งแม่นบ่ต้องแบ่งนะใส่โลดนะเออตักตักใส่โลดนะ
เอาแม่ละ อ่า
เออเอาส่ำมันได้นั่นล่ะ
มันจะดีนะ
อ่าเออ เดี๋ยว
นี่ได้เพราะมันสั่นเกิน
สั่นบ่เอ้ยได้อยู่เฮามาอยู่ ตอนแรกผมบ่ได้ว่าสิรีดหรอกครับแต่ว่าผมอยากให้น้องเพิ่นบายโดนๆ
อืม
<laughs> เราบ่ได้บายกันโดนแล้วเดะเนาะ
อืม
แม่นปีแล้วบ่
มันปีเดี๋ยวสักเกือบ
เฮ้ยตั้งแต่ถ้ำเปิดปีที่แล้วเนาะ จนปิดแล้วก็จนเปิดอีกแล้วนี่
เดือนสองอันนี้ยังพอเดือนสองเกือบปี
แม่นบ่เกือบเกือบปี บ่ได้บายเลย บ่ได้พ้อกันเลย
ชีวิตติดตรึม แบบนี้เราโอเค คือกระเทยว่าผมมีผมแล้วผมยาว
อืม
เป็นผมกระโปะเลย
อืม อืมยืดแล้วก็ไปตัดบ่ตัดบ่ได้อีกเนาะ
ตัดได้ตัดแถวเข็ม
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องซีดน้ำ
อืม
อืม
เออ นอนกับหมู่ตื่นทีหลังหมู่อีก บายหัวเทื่อหนึ่งน้องเอาบ่แพงนะครับน้องเอา
ปกติเอาห้าสิบเลยรีดเนาะ
ฮะ
ปกติเอาห้าสิบเอา
โอ้คันแม่นรีดนำห้าสิบนี่เนาะปกติ น้อง น้องบายเทื่อหนึ่งก็บ่ได้แพงนะครับสามสิบห้าสิบก็เป็นเงินบาทก็ประมาณสักยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทโอ้
โอ้
<laughs> โอ้ย โอ้ยซั่น เอ้า
เอาดี
เฮ้ยอย่าว่าได้
เด้สามีเด้
เอ อเอา
เกือบไปล้างถ้วยเขาไหมน่ะ
เอ้ยบ่ล้างบ่ล้างบ่ล้างซื้อถ้วยโฟมมาให้
ใจ
โตคิดว่าเราสิให้โตเบิดบ่ฮะ
บอกเอาแค่มาแล้ว
<laughs> ให้เบิดก็ได้เอาโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าก็น้องก็เป็นคนน่ารักคือเก่าครับบ่ได้พ้อกันดนเกือบเป็นปีครับน้องไก่ครับมารอบนี้ในหลังก็สิแล้วล่ะ
เอาขอบใจเด้อ
เรียบร้อยไปแล้วเหลืออีกรอบหนึ่ง โอ้ห้ารอบเลยเหรอแสดงว่าเหลือตรงกลางมัน เออ ไปไปนี่เดินทางกันต่อบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดี
ผมว่าสิไปครับผมก็อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่บ่ทันไปยังบ๊ายบายอีกรอบสอง
บ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับผมก็จะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งหมู่บ้านชนบทบางหมู่บ้านที่แบบว่าอาจจะบ่ได้ไปโดนหรือว่าบางหมู่บ้านอาจจะบ่บ่ทันเคยได้ไปครับเดี๋ยวจะพาแวะเบิ่งครับ